รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
เตี๋ยวเรือล้านช้าง สาขาหนองคาย แค่เดินถึงหน้าร้าน กลิ่นหอมของน้ำซุปก็ลอยมาแตะจมูกทันที น้ำซุปเคี่ยวเข้มข้นจนถึงใจ มีให้เลือกทั้งเนื้อหมูเนื้อนุ่มๆ หรือจะเนื้อวัวนุ่มละลายในปากก็สุดฟิน อยากเผ็ดแค่ไหนเลือกได้ตามใจเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือซุปเข้มข้นสูตรเด็ดเคี่ยวจนรสชาติกลมกล่อมสามารถเลือกเนื้อหมูและเนื้อหมูหมัก เนื้อวัวนุ่มๆละลายในปากอร่อยเต็มคำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดกลมกล่อม เครื่องเทศจัดจ้านถึงใจใคร ก็ชอบเผ็ดจัดต้องลอง เกาเหลาเนื้อหมู อร่อยกลมกล่อมตามด้วย ลูกชิ้นลวก ลวกหมูเนื้อลวก เล้งแซบน้ำซุปเปรี้ยวเผ็ดซดแล้วตื่นตัวเนื้อเล้งเปื่อยยุ่ยอร่อยทุกคำ เครื่องเคียงหลากหลายทั้ง กากหมูกรอบ ไข่ยางมะตูมเยิ้มๆ เนื้อลวก หมูวก ลูกชิ้นลวก ตับลวก ไม่พอแค่นั้น ยังมีปีกไก่ทอดสมุนไพรที่กรอบนอกนุ่มในให้สั่งเพิ่มอีกด้วย พิกัดร้าน ถนนประจักษ์ศิลปาคม ซอยนิตภัทร เยื้องโรงแรมไวอิน เปิดทุกวัน เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หยุดทุกวันพุธ สั่งจองล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หก เก้า หก ศูนย์ กินแล้วจะติดใจ จนต้องกลับมาอีกแน่นอน หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร พบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ